สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับเนาะ นี่จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ขอฮานอยเหมือนเดิม วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวเหมือนเดิมครับเนาะ มาทำธุระต่างจังหวัดนะครับ ก็แวะเที่ยวให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ไหนก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิม อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชอบให้อาหารปลานะครับเนาะ บางทีถ้าไม่เกียจ บางทีนะครับถ้าไม่ขี้เกียจขับรถ ถ้าไม่เบื่อรถติดนะครับ ก็จะพาน้องนนท์ไปที่วัดนางสาวนะครับเนาะ ที่สมุทรสาครนะครับ ให้อาหารปลา ปลาเยอะมากนะครับเนาะ เยอะจริงๆ แต่ขี้เกียจขับรถก็อยู่แถวบ้านนะครับเนาะ แถวพระประแดง สมุทรปราการประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็ย้ำนะครับ ทุกวันว่าเป็นทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมว่าไม่มีใครให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้น ถูกก็ดีไปนะครับเนาะ ถ้าผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่แค่นั้น คนชอบตัวเลขนะครับเนาะ ก็ลงทุกครั้งก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทย ก็วันนี้ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมสำหรับขอฮานอยนะครับเนาะ ขอรัฐบาลไทยก็รอไปอีกอาทิตย์หน้านะครับเนาะ วันจันทร์เลย อีกหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็หาข้อมูลกันไปนะครับเนาะ มีตัวไหนเด็ดตัวไหนเด่นตัวไหนดัง ก็ตามอัธยาศัยนะครับเนาะ ช่องบ่าวสามลงให้ครบหมดทุกคนนะครับเนาะ มีเวลาก็จะคัดให้นะครับว่าเลขตัวไหนชนกันเยอะที่สุดสำหรับของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ตัวไหนดังตัวไหนมาแรง ตัวไหนดูเข้าข่ายโครงการหารสองแน่นอนประมาณนี้ ส่วนนี้ ส่วนวันนี้ก็ศึกเล็กนะครับ ศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน ค่าเวลานะครับเนาะ จะได้ไม่เซ็ง จะได้ไม่เหงานะครับ วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็ลองแคปเหมือนเดิม ก่อนอื่นมาดูที่ผลเมื่อวานก่อนนะครับ ฮานอยเมื่อวานก่อน เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับ ฮานอยที่เราให้ไปคือรอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะว่าเป็นแนวทางรอบไหนแอดให้มาอะไรประมาณนี้ รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเป็นฮานอยรวม ใครชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม รอบห้าโมงนะครับ สองตัวล่างสามสี่ สามตัวบนก็หนึ่งเก้าสี่นะครับ สามสี่กับหนึ่งเก้าสี่ ฮานอยก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ สี่เดือนดีนะครับ สามสี่หนึ่งเก้าสี่ถ้าพูดง่ายๆก็สี่สามสี่เก้านะครับเนาะพูดง่ายๆ จะบวกจบมาแนวๆนี้ฮานอย สามสี่หนึ่งเก้าสี่ สามสี่หนึ่งเก้าสี่เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตัวเน้นเลยเปิดหัวมา หนึ่งสามสี่นะครับเนาะ ก็หนึ่งเก้าสี่ บนล่างสามสี่นะครับก็ได้ล่างไปนะครับ ตัวเน้นเลยเปิดหัวมาตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเนาะก็ฟุกไป ก็มาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมงสองตัวล่างก็ห้าสี่อีกแล้วนะครับเนาะสี่เดือนดีมากเมื่อวาน สามตัวบนก็ สามสี่สองนะครับ ห้าสี่กับสามสี่สอง ห้าสี่เราไม่มีนะครับเนาะเสียดาย สามสี่สองเราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับสี่สอง สามสี่สองแล้วก็ได้สามตัวแตกเลยครับเนาะได้ตัวโต๊ดตัวเน้นชุดเน้นเลยนะครับ ชุดเน้นสามชุด สามตัวแตกเลยแต่เป็นตัวโต๊ดนะครับใครหกกลับไว้ก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครหกกลับไว้ เมื่อวานก็ฟุกไปนะครับเนาะ ก็ส่วน รอบหกรอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบทุ่มหนึ่ง สีก็ยังเดินดีเหมือนเดิมนะครับเนาะสี่ห้าสี่สอง ประมาณนี้นะครับสี่เดือนดีจริงๆเมื่อวานก็ฟุกไปนะครับเนาะ รอบทุ่มหนึ่งก็สองตัวล่างแปดเจ็ดสามตัวบนก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับ แปดเจ็ดกับศูนย์หนึ่งหกเราไม่มีนะครับเพราะหนึ่งหก เรามีที่หนึ่งสี่นะครับแปดเจ็ดเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เรามีเจ็ดสี่ ห่างกันครับเนาะไปไม่ถึง ก็วันนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่นแปดเด่นศูนย์นะครับ จับคู่สองศูนย์สองสาม สามสอง สามห้า ห้าศูนย์แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นแปดเด่นศูนย์ จับคู่สองศูนย์สองสาม สามสองสามห้า แปด ห้าศูนย์แปดศูนย์ แปดสามแปดห้านะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ แปดสามแปดห้า สามศูนย์นะครับ แปดสามแปดห้าสามศูนย์เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับเมื่อวานก็ฟุกไปครับเนาะ สามตัวแตก เข้าโต๊ดไปชุดเน้นเลยนะครับ มี เอฟ ซี ทักมาหลายคนครับเนาะได้ กลับหกตัวไว้ได้สามตัวตรงๆเลยคนละบาทสองบาทสามบาทว่ากันไปนะครับเนาะ มีห้าแปดสาม ห้าแปดศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าสามสองนะครับสี่ชุด ทวนอีกครั้งนะครับ ห้าแปดศูนย์ห้าแปดสาม ห้าสามศูนย์ห้าสามสองนะครับ สี่ชุด ก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ก็ตัวเน้นนะครับชุดสามตัวก็ห้าแปดสามห้าแปดศูนย์แล้วก็ห้าสามศูนย์ตามลำดับนะครับเนาะ ตัวเน้นชุดสามตัวกับสองตัวจะ อันเดียวกันนะครับถ้าใครสังเกต ผมจับหลักร้อยมาใส่เฉยๆนะครับ แปดสามแปดห้าสามศูนย์เป็นตัวเน้นชุดสามตัวก็คล้ายๆกันครับเนาะก็ห้าแปดสามห้าแปดศูนย์ห้าสามศูนย์นะครับก็ประมาณนี้ชุดเน้นนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับ น้อยมากที่จะหยุดก็สงกรานต์ปีใหม่ประมาณนี้นะครับเนาะ นานๆหยุดที ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะวันนี้ขอให้ฟุกเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานฟุกเขา ในสองเด้งตรงๆเลย วันนี้จะฟุกอีกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับผมขึ้นโพยให้ กดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลยนะครับเนาะ สำหรับคนสะดวกจดนะครับ สะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะแต่บอกเทคนิคสำหรับคนสะดวกจดนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ